นักมวยมุมแดงการันตีมการกีฬาเชียงใหม่พบกับมุมน้ำเงินจากออสเตรเลียโจชัวซักเดนครับเอาละครับจิ้มหมัดซ้ายครับจิ้มซ้ายนำทางไปก่อนครับโจชัว
ไม่ โอ้โห ลดความกดดันแล้วต้องลุยแล้วครับการันตีอ้าวแล้วครับหงทอง
เอาละครับ
ต้องใส่ให้สุดหน่อยครับต้องใส่ให้สุดหน่อย สุดๆไปเลยครับมาที่นี่ต้องสุดๆไม่สุดไม่ได้เจาะแล้วครับ สะดุ้งไหมอ้าว เจาะอีกทีหนึ่ง เจาะอีกทีหนึ่งขวาอย่าไปรอครับอ้าว แตกไม่แตกเสริมใยเหล็กมาไหม เสริมใยเหล็กมาไหมอ้าวแล้วครับ การันตี
โอ้โห
เป้าหมายคือต้นขาหน้าบ้านลากมาตีหน้าบ้าน ลากมาตีหน้าบ้านอยู่ไม่อยู่ครับโอ้ แก้ปัญหาได้หรือเปล่าครับซ้ำอีกทีสามทีเอ้า
พยายามสวนหมัดสู้ครับตอนนี้ครับซื้อด้วยหมัดนะครับโจชัวโอ้โหเจอเขี่ยซ้ายเขี่ยทีนึงก็ไม่ไหวนะครับไม่ไหว้แล้ว
โอ ยไม่ไหวครับยางแตกครับสามนับจบเลยครับโดนสะสมมากๆนะครับ พยายามจะเอาขวาหน้าบังนะครับแต่ว่าต้านไม่ไหวจริงๆครับ แม่ยกแรกดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับการันตี พอลดความกดดันลดความตื่นเต้นไปได้หลังจากนั้นครับ หงทองน้อยสั่งสับต้นขาเลยครับ แล้วมาตามใบสั่งครับดูครับเตะแต่ละดอก บิดสะโพกครับรอให้ขาตกก่อนครับ พอขาตกแล้วสับเลยครับ
นี่ครับซ้ำจนโอ้โห ยืนแทบไม่ไหวครับโจชัวซักเด้นครับ โดนไป2นับลุกขึ้นมาได้นี่ก็ต้องนับถือเลยครับ นี่ครับลูกก่อนที่จะเตะน็อกครับ หมัดซ้ายครับจิ้มซ้ายนำทางไปก่อนครับโจชัว
ไม่ โอ้โห ลดความกดดันแล้วต้องลุยแล้วครับการันตีอ้าวแล้วครับหงทอง
เอาละครับ
ต้องใส่ให้สุดหน่อยครับต้องใส่ให้สุดหน่อย สุดๆไปเลยครับมาที่นี่ต้องสุดๆไม่สุดไม่ได้เจาะแล้วครับ สะดุ้งไหมอ้าว เจาะอีกทีหนึ่ง เจาะอีกทีหนึ่งขวาอย่าไปรอครับอ้าว แตกไม่แตกเสริมใยเหล็กมาไหม เสริมใยเหล็กมาไหมอ้าวแล้วครับ การันตี
โอ้โห
เป้าหมายคือต้นขาหน้าบ้านลากมาตีหน้าบ้าน ลากมาตีหน้าบ้านอยู่ไม่อยู่ครับโอ้ แก้ปัญหาได้หรือเปล่าครับซ้ำอีกทีสามทีเอ้า
พยายามสวนหมัดสู้ครับตอนนี้ครับซื้อด้วยหมัดนะครับโจชัวโอ้โหเจอเขี่ยซ้ายเขี่ยทีนึงก็ไม่ไหวนะครับไม่ไหว้แล้ว
โอ ยไม่ไหวครับยางแตกครับสามนับจบเลยครับโดนสะสมมากๆนะครับ พยายามจะเอาขวาหน้าบังนะครับแต่ว่าต้านไม่ไหวจริงๆครับ แม่ยกแรกดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับการันตี พอลดความกดดันลดความตื่นเต้นไปได้หลังจากนั้นครับ หงทองน้อยสั่งสับต้นขาเลยครับ